เราจะขอเปิดเวทีวันนี้ด้วยหนังสารคดีตัวละครหลักในหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของคนคลองมะเดื่อบ้านเรานั่นเอง
เป็นวันของหยุดเขื่อนใช่ไหมฮะของโลก ก็เลยมาสร้างเวทีเพื่อให้ คนข้างบนเขารับรู้อะว่าชาวนครนายกไม่ต้องการเขื่อน
เทศกาลหนัง ซี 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 แอล นะครับที่ไอสารคดีสั้น The Whopper เราไปไปได้รางวัลมามานะฮะรู้สึกว่าต่างชาติเขาให้ความสำคัญมากกับสิ่งแวดล้อมนะครับแค่ไม่กี่ตารางเมตร หรือว่าต้นไม้แค่ไม่กี่ต้นในพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญสัตว์ป่าเหมือนกันสำคัญมากนะฮะ
คือทางพื้นที่เขื่อนของชาวบ้านนะเขารู้สึกว่าเขาสิ้นหวังแล้ว เพราะว่ารายงานออกไปแล้วว่าชาวบ้านเห็นด้วยสื่อราชการไปแล้ว เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันยังไม่ไม่จบไม่สิ้นนะมันยังมีอยู่ เราก็เลยเป็นตัวเชื่อม กลุ่มชาวบ้านแล้วก็เชื่อมไปยังทางทางกลุ่มรักเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ทางชาวบ้านเองก็ติดต่อกับมูลนิธิสืบ ก็เลยกลายเป็นสี่สี่ฝ่ายที่มาทำงานร่วมกัน เราก็ทำงานในเชิงภาคประชาสังคมเป็นกลุ่มองค์กรที่เป็นภาคนิติบุคคลที่จะสามารถเชื้อเชื้อเชิญ หรือทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวได้ ก็ใช้องค์กรเนี่ยในการที่จะขับเคลื่อนในงานชิ้นนี้ แต่พลังจริงๆอยู่ที่ชาวบ้าน
ผมกับชาวบ้านเนี่ยก็พยายามรวมตัวกัน เพื่อจะ คัดค้านโครงการด้วยการขึ้นป้าย แต่ละบ้านก็ขึ้นป้ายไม่เอา ไม่เอาเขื่อนไม่เอาไม่ทำลายป่าหยุดเขื่อนหยุดทำลายป่าอะไรพวกนี้ก็ขึ้นป้าย
ณ ปัจจุบันน่ะ ปริมาณเขื่อนในประเทศไทยเองมันน่าจะเพียงพอได้แล้วค่ะ มีหมื่นกว่าหมื่นสองพันกว่าแห่งอย่างเงี้ย หลาย ๆ พื้นที่มันมีแล้วมันไม่ได้ถูกใช้การอย่างเต็มความสามารถความจริงน่าจะเอาตัวงบประมาณเองอะค่ะไปใช้กับการแก้ไขปัญหาในส่วนนั้นดีกว่า
ในการสร้างเขื่อนนะคะเราเสียดายธรรมชาตินะคะ เราอยากให้ยุติตรงนี้ค่ะ ก็คือว่านครนายกเป็นเมืองเล็กๆจะสร้างเขื่อนถึงสองเขื่อนมันเราเราไม่เห็นด้วยค่ะ เราอยากให้หยุดค่ะ
Uh, to sort of, from what I understand, learn about how the reservoir construction may impact the um, the community and uh, surrounding areas.
การสร้างเขื่อนนะครับ เอาเอาแค่พูดในเรื่องของคลองมะเดื่อก่อนละกันนะครับ อ่ามันก็เห็นภาพชัดเจนแล้วว่าถ้าเราที่นครนายกเนี่ยมีเขื่อนอยู่แล้วด้วยเขื่อนหนึ่งก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่จะสร้างเขื่อนใหม่คือเขื่อนคลองมะเดื่อ และก็ที่สำคัญก็คือว่าพื้นที่ในการสร้างเขื่อนคลองมะเดื่อเนี่ยมันอยู่ในส่วนหนึ่งของเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าในประเทศไทยพื้นที่ป่า มันน้อยอยู่แล้ว มันไม่ได้มีการเพิ่มมากขึ้น
คือ คือเวลาเราต้องการน้ำเราบอกว่า solution คือเขื่อน จริงๆการต้องการน้ำนะมันมีโอกาสหรือทางเลือกหลายอย่างมากมายเลย นี่การไปเอาน้ำไปเก็บไว้บนภูเขาเนี่ยคือการทำลายป่า นี่ป่ามันไม่ใช่แค่ว่าต้นไม้ มันมีระบบนิเวศ มีสัตว์ป่า มีอากาศ มีผู้คน มีสารพัดที่มันเกื้อกูลกันอยู่ในนั้น นั้นการที่เอาน้ำไปแลกกับนิเวศทั้งทั้งมวลอะไรเงี้ย ซึ่งมันมันมูลค่ามันแลกกันไม่ได้อยู่แล้ว
ได้รับผลกระทบจากโครงการอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อหากโครงการนี้ ได้ทำการก่อสร้าง เราก็จะเดือดร้อนในที่อยู่อาศัยที่ทำกินอะไรพวกนี้แหละครับ เราก็เลยร่วมกับชาวบ้าน ต่อต้านโครงการนี้ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะวิถีชีวิตชุมชนของเราเนี่ยอยู่แบบนี้เรายั่งยืนไม่เดือดร้อน
จากที่ได้พูดพูดคุยกับผู้กำกับหรือว่าคนที่จัดงานเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาเขาไม่รู้หรอกว่าคลองมะเดื่อมันพื้นที่เท่าไหร่มันความสำคัญมัน มันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเขาเวทน้ำหนักที่ว่ามันมีการสร้างเขื่อนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันน่ะถ้าเป็นต่างประเทศเขาไม่ให้เขาไม่ให้ทำแน่นอน
Um, an opinion on it myself. Um, I don't I don't know much about the background of of the justification of building the dam, um, but I do have sort of a back. I'm an engineer, so I know what an impact dam construction can have on biodiversity, on on um, on ecology, on local communities. Um, so there's obviously pros and cons, and it's all about weighing up: is it is it necessary to build a dam? Is there an alternative way of of, of harnessing energy? Um, is there some sort of um, policy which the government has to meet some sort of green initiatives, like it's or like carbon initiatives? It's I, like I say, I'm not, I don't know much about the background, but it is good to see communities sort of voicing their opinion, saying, look, we don't really want this.
มีทั้งคู่มีทางเดียวก็คือว่าคุณอย่ามายุ่งกับพื้นที่ตรงนี้ ด้วยการสร้างเขื่อนและก็หาวิธีการจัดการน้ำนะครับ ที่เป็นทางเลือก เพราะว่าการจัดการน้ำด้วยเขื่อนเนี่ย ในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่สร้างเขื่อน เป็นผู้ให้กำเนิด ความคิดการสร้างเขื่อนเนี่ยเขาก็รื้อเขื่อนทิ้งแล้วนะเพราะฉะนั้นของเราถ้าคุณคิดว่าเขื่อนดีจริงก็ไปปรับปรุงเขื่อนที่มีอยู่แล้วเขื่อน คลองด่านปราการชนคุณก็ไปดูสิว่าทำไมถึงไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่หรือเขื่อนบางปะกงคุณสร้างแล้วมันกลายทำไมกลายเป็นอนุสาวรีย์คือก่อนที่จะสร้างเขื่อนใหม่ไปปรับปรุงเขื่อนเก่าไปทบทวนเขื่อนเก่าก่อน แล้วเราหาทางเลือก ทำอย่างไรที่จะ ให้ไปด้วยกันได้ระหว่าง การจัดการน้ำกับการรักษาระบบนิเวศครับ
มันต้องคุยกันหลายรอบ มันต้องคุยกัน คนเราอ่ะ ไม่ใช่นานๆมาคุยกันที คุณต้องพยายามคุย คุณถามว่าคนที่เขาค้านเนี่ย คุณอย่าผลักไสเขาออก คุณต้องเอาเข้ามานั่งคุยกัน คุณพยายามจะสร้างอะไรอย่างเงี้ย ต้องคุยกันเยอะๆ ทำยังไงให้คนเหล่านี้มานั่งคุยกัน ให้ตกผลึกกันให้ได้อะว่างั้นอะ
Um, and it's up to the government then to get involved with the communities and say, well, okay, what sort of compromise can we can we reach? Um, obviously, if the government doesn't do that, then that's where problems start coming coming from. But so yeah, that's sort of my general feel of, of, of the situation. Is is very, very general, but but yeah.
ปริมาณน้ำเก็บกักได้เท่านี้จะรักษาใครจะได้ใช้ประโยชน์จากน้ำนี้บ้างไปที่ไหนอะไรยังไง และชาวบ้านคุณจะเสียอะไรและเสียกับได้มาชั่งน้ำหนักกันอะไรยังไง แต่เวทีนี้มันไม่เกิดขึ้นเลย แม้กระทั่งคือพอมันไม่เกิดเวทีแล้วยิ่งเกิดการหลอกลวงเนี่ยความไว้วางใจก็อยากให้มันเกิดขึ้นโดยเร็วเลย ถ้าราชการเห็นความสำคัญของการที่จะมีอันนี้
อยากฝากผู้มีอำนาจนะครับรัฐบาลก็ดีชลประทานก็ดีที่จะผลักดันให้โครงการนี้เป็นเขื่อน หรือเป็นอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อขอให้ท่านระงับซะ เพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียน้ำคลองมะเดื่อน่ะมันมีไม่เยอะ แล้วพอเสร็จไปแล้วน้ำไม่มีแล้วทำไงล่ะทีนี้ ธรรมชาติก็เสียหายไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้
สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการพัฒนาเนี่ยมันต้องยึดการพัฒนาที่ยั่งยืนต้องเอาเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมาใช้ในการ จัดการทรัพยากรในภาคตะวันออก จัดการมรดกโลกเขาใหญ่ นะโดยที่ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยซึ่งผมคิดว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องอากาศร้อนซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ได้ ยกเว้นทางเดียวคือเราทบทวนการพัฒนาและยึดการพัฒนาที่ยั่งยืนและเขื่อนมันไม่ใช่คำตอบและเขื่อนมันจะเป็นตัวเร่งให้เกิดปัญหาตามมามากมายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องยึดหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยนำมาใช้ในการพัฒนานะครับก็จะทำให้เรา พ้นไปจากวิกฤตทางด้านภูมิอากาศที่กำลังเผชิญในทุกวันนี้นะครับ
สื่อสารอย่างกลุ่มแรกเลยคือพี่น้องคลองมะเดื่อที่ขอบคุณมากเลยว่าวันนี้เนี่ยที่จริงไม่ได้ขอบคุณคือเป็นบ้านของเขาอ่ะเขาอยากจะรักษาบ้านเขาคือ คือรู้สึกใจของเขาอ่ะมาเต็มที่เลยอันนี้คือรู้สึกดีมากๆอันที่สองคือเครือข่ายที่มาช่วยกันไม่ว่ามาช่วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรักเขาใหญ่กลุ่มพี่น้องจากปัจจีนก็ดีฉะเชิงเทราก็ดีหรือแม้กระทั่งไผ่ภูเบศแล้วก็มูลที่สืบรวมทั้งสมาคมพลเมืองที่มาให้กำลังใจในวันนี้แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจผมว่า รู้สึกดีใจวันนี้นี่ดีดีใจมากๆเลยที่ที่ได้ก็ นี่คือสัญญาณที่ส่งไปภาคราชการนะว่าตอนนี้ภาคส่วนต่างๆเขาให้ความสนใจแล้วคุณต้องทำให้มันดีคุณต้องทำให้มันชัดเจนคุณต้องทำให้มันถูกต้องไม่ใช่ทำอะไรโมเมอย่างที่เคยทำไปแล้วเหมือนเขื่อนที่ผ่านมาก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ที่ทุกอย่างมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในความชัดเจน